ครับยันมาครับ3เบ็ด 312T นะครับ อันนี้เป็นรถออกห้างนะครับ ก็เป็นเอกสาร ผ่อนซื้อขายกับทางห้างเลยนะครับคันนี้ เป็นรถมือเดียวเลยนี่ครับเอกสารอยู่ครบนะครับมี คู่มือนะครับครบ นี่ครับพวงมาลัย power นี่ครับ 312TEX นะครับ ตัวนี้ล้อหลังนี่เป็น จุ๊บมาแล้วนะครับ ก็ไล่ข้าวโพดพอดีเลยครับความกว้างล้อหลังอยู่ที่122เซนนะครับ นี่ครับ สี่ตัวนี้เดิมๆเลยนะ เดิมๆแบบนี้เลย แขนนี่ครับชิดสองข้างเลยครับ มาพร้อมกับผ่านตาช้างนะครับผ่าน5ตาช้างครับตัวนี้ ยางดอกดีทั้ง4เส้นนะครับ นี่ครับ เบาะเดิมๆตัวรถสีเดิมหมดนะครับ นี่ครับ หน้าตาก็ยัง หล่อๆอยู่เลย หลังคาสวยครับไม่มีแตก เกียร์ตัตเทิลนะครับตัวนี้ ติดง่ายเครื่องไดเรกนะครับ ชั่วโมงมันจะเป็นดิจิตอลนะครับเลขมันจะลางๆนะครับนี่ครับมองไม่ค่อยเห็นแล้วครับ บอกตำแหน่งเกียร์ เกียร์น้ำมันเกียร์ความร้อนใช้งานได้ครบหมดนะครับ แต่ ไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟหลังนะครับติดครบนะครับ PTO มี2รอบนะครับ540กับ800นะครับ วิดีโอก็ ปกติเลยนะครับปั่นปกติเลย นี่เป็นผ่าน5ตาช้างนะครับ ดูไฮดรอลิกนะครับ ไฮดรอลิก ขึ้นดีครับ ขึ้นสุดไม่มีกระตุกเลย นี่ไฟมุมนะครับไฟมุมหน้านะครับ ไฟมุมล้อนี่ ติดครบนะครับ ไฟติดครบหมดเลย เป็นโรเตอร์นะครับนี่ ใครเอาไปใส่ล้อโยงก็ได้ครับนี่เบามาก พวงมาลัย นี่ครับ เครื่อง ดีมากเลยครับไม่มีระบายเลย เห็นเฟืองข้างในใสๆเลยครับ น้ำก็ปกตินะครับ เครื่องสมบูรณ์ดีเลย ดูฝั่งท่อไอเสียนะครับ คอนี้สีเดิมนะอันนี้สีเดิม ไม่มีไหม้เลยครับ ดับสวิตช์ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ดับเครื่องห่างไม่ตกนะ นี่ แบบนี้เลย ครับเดิมๆครับแค่นี้ ใจติดต่อมาครับ 063-242-9745 ครับ นี่ครับ เป็นรถใหม่ออกศูนย์นะครับนี่ครับ คู่มือติดรถมาแบบนี้เลย นี่ เป็นภาษาไทยด้วยนะ นี่ครับ เป็นรถ ออกศูนย์ เป็นตัวนำเข้านะครับตัวนี้น่าจะผลิตญี่ปุ่น พวก กระทะล้อพวกอะไรครับนี่ครับ Japan นะครับนี่ ตัวนำเข้ามาขายชุดแรกๆครับจะไม่มีเล่มทะเบียนนะครับนี่เอกสารทางบริษัทเลยนี่ครับ นี่ครับ นี่ยันมา312นี่ครับ นี่ ราคานะครับ 390,000นะครับคันนี้ ผ่อนมานะครับนี่เอกสารนะครับตั้งแต่ ปี54นะครับนี่รถคันนี้ปี54ออก นี่ ครับประมาณนี้ครับ ก็เผื่อตรงงานท่านใดครับ นี่ ราคา 135,000 บาทครับไม่ไกลจัดส่งให้นะครับ มาทดลองขับลองดูได้ครับตัวนี้31แรงนะครับ สภาพเดิมๆครับตัวนี้รถไล่นะครับนี่ เดิมๆแบบนี้เลย ได้ผ่านตาช้างไปครับ หลังคาสวยครับเครื่องดีนะครับเครื่องดีเกียร์ดีวิ่งไวนะครับตัวนี้ ความกว้างตัวรถ122เซนทำรุ่นข้าวโพดนี่สบายเลยครับ แรงเหลือๆเกียร์ตัตเทิลนะครับครับคอมครับ